ต้องเป็นห้องนอนพี่หนุ่มเท่านั้นนะแล้วก็ออก เอาดูหนูถามหน่อยว่าถ้าพี่หนุ่มเนี่ย ต้องมีหนูในชีวิตจริงเชื่อหนูดิ พี่หนุ่มไปคู่ใครก็ไม่ปังแล้วช่วงเนี้ยต้อง โอ้โลกจะสนใจโลกจะหันมามองเข้าใจป่ะต้องคู่กับหนู มันต้องขายของก่อนดิพี่หนุ่มต้องคู่กับหนูนี่เข้าใจป่ะเพราะหนูอะกล้าเห็นป่ะ คู่กับหนูเนี่ย engage จะขึ้นโอ้โหพี่ๆน้องๆนักข่าวจะสนใจเรา แล้วลูกก็จะดูแบบ perfect ไปด้วยที่มีแม่ นี่คู่คนอื่นอ่ะไม่มีใครอยากสนใจหรอก engage มันไม่ขึ้นนะ อะไรนะ หนูถามหน่อยทุกวันเนี้ยใช่ปะล่ะต้องมาคู่กับหนูนี่ คู่กับหนูนี่ มาให้หนูแบบดูแลตอนแก่เฒ่าซะดีๆอย่าเล่นตัว หม่าม้าเขาให้หนูสัญญาไว้นะถ้าไม่ใช่คำสัญญาแล้วตกลงกับหม่าม้านะแล้วหยิบกำไลหยิบแหวนเพชรหม่าม้ามาวันที่ตกปากรับคำอ่ะหนูก็จะเป็นคนเฮี้ยดีกว่าไม่รักษาสัจจะหรอก <sighs> ตกลงนะลูก แต่งงานนะ อ่ะแหวนเพชรวงหนึ่ง กำไลวันแต่งงาน หม่าม้าให้หยิบให้หมดเลย มีกำไลอยู่3อันไม่หยิบมาแค่แหวนที่มันต้องใส่ตอนแต่งงานกับกำไลอันนึงหยิบมาแค่นั้น มักน้อย เพราะรักเขา รักเขาอ่ะ เพราะว่ารักมันบอ ตามนั้นรักเขา ภารกิจยังไม่เสร็จภารกิจรักเขา เนาะทุกคนเนาะไปกินข้าวต่อ ร้อนมากขอบอก อ่ะทุกคนเคยรักเขาไหมคะเคยครั้งหนึ่งไหมฉันรักเขาอะผมรักเขา เคยไหมล่ะ มันต้องมีกันแหละทุกคน ต้องมีแหละรักเขา รักเขาข้างเดียวเสื้อวิจิค่ะวิจิวาด อันนี้วิจิวาดให้ค่ะ เคยครับมาพี่ยังเคยเลยอย่าใช่อย่าเล่นตัวยามเจ็บป่วยเนี่ยจะมีใครที่จะอยู่ข้างๆโดยไม่เอาเงินสุดท้ายมีหนูคนนึง เป็นขี้เป็นเยี่ยวดูแลไม่เอาตังค์เลยสักบาทแถมทำมาหากินให้ด้วยไปต่อยอดสุดท้ายใครจะมาดูแลเลี้ยงลูกเรา คนอื่นน่ะต่อให้รักลูกเรายังแทบตายยังไงก็ต้องเอาค่าจ้าง ใช่ไหมคะ รักแท้คือไม่เอาเงิน มึงมันร้ายกุ้งพลอยจริง เอาแค่รอยจูบ ก็สมมติว่า กุ้งพลอยแม่งมึงเก่งจริงอ่ะมึงสามารถขายของได้โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องเหนื่อย สามารถขายของได้ใช่ไหม เอามา สมมติว่าพี่หนุ่มหนูขอ เนี่ยเดือนนี้หนูขายของให้พี่ได้ล้านกว่าอะไรเงี้ยปักตะกร้าเป็นสินค้าอะไรเงี้ยสมมติเฉยๆนะ หนูขอเลื่อน ขั้นได้ไหม ขอเข้าไปเปิดทีวีในห้องพี่เดือนละครั้งได้ พอเขาอนุญาตเท่านั้นแหละจับปั้มแม่งเลย แต่ปะล่ะ แต่ ปะอิ่มแล้วทุกคน น่าจะไม่พอหรอกพี่แม่ม จับปั้มแม่งเลยแล้วแรกๆเข้าไปทำเป็นแกล้งเปิดไงหลังๆจับพี่หนุ่มปั้มเลย จับปั้มเลย เล้าใจดีออกตื่นเต้น เราต้องใช้ชีวิตให้มันตื่นเต้นเดี๋ยวเราก็ตายแล้วพี่ ไปอะไรเยอะแยะกับชีวิต แหม เผลอๆพี่ๆน้องๆก็ไปทำเอาคำที่หนูพูดเนี่ยเอาไปทำเอง เผลอๆไอเดียของกุ้งพลอยมันเจ๋งดีว่ะ นะกูลองเอาไปทำดูดีกว่า เอาพี่ลองทำดิปกติอะพี่ทำอะไรอยู่กันประจำเนี้ย มันจืดไปหมดแล้วมันต้องมีอะไรตื่นเต้นอย่างเช่น อะไรนะ แน่เขาเป็นวาย โอ้โหหนูไม่เชื่อหรอก แหมทำเป็นวายแต่ก็เก็บคำของหนูไปทำ เผลอๆอ่ะพี่ๆอ่ะพี่ๆน้องๆคิดแล้วเดี๋ยววันนี้กูจะเล่นเกมอะไรกับสามีกูวะทำให้มันตื่นเต้นถ้าพี่ไม่ตื่นเต้นนะพี่โดนทิ้งแน่ ผัวพี่เมียพี่ไปเอาคนนอกบ้านแน่ เกมอะไรทำให้มันตื่นเต้นพี่มันต้องมีจริตจักร้านพี่ บางคนอยู่กันมา20 ปี ยังอยู่ด้วยกันก็จริงอะแต่ไม่มีอะไรตื่นเต้นแล้ว มันต้องมีปีนต้นมะม่วง ทำบ้านมันต้นมะม่วงเลยพี่ เผลอๆในที่นอนเรามันเบื่อแล้วเนาะปีนต้นมะม่วงเลยพี่สร้างบ้านมาต้นมะม่วงตื่นเต้นนะ หนูบอกแค่สร้างบ้านนะหนูไม่ได้บอกให้พี่ไปทำอย่างอื่น ใช่พี่เคยทำกับแฟนพี่ตอนเขาโกรธอันนั้นนั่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 น หนูบอกแล้วเชื่อดูสิ ต้องมีอะไรที่ตื่นเต้นพี่ ตื่นเต้นพี่เชื่อหนู เพราะว่าโลกเนี้ยพี่ลองดูคอนเทนต์ดิ ปกติโลกไม่จำแล้วพี่มันต้องแปลกพี่มันต้องมีอะไรที่แบบถูกป่ะ เออ อะไรนะคะ อะไรนะคะ แหมหนูเชื่อว่าพี่ๆก็ทำน้องๆก็ทำแต่ไม่เล่าให้หนูฟังไง ทุกคนน่ะเจนจัดกันหมดแหละเชื่อกุ้งพลอย เวลาอยู่ในโซเชียลเราก็ทำแบบมีฟอร์ม ใช่ป่ะทุกคนแม่งต้องรักษาฟอร์ม แต่ชีวิตจริงนะกูอะเจนจัด <laughs> เพราะว่า กฎของสังคมเราจะต้องเรียบร้อยไงเราจะต้องแสดงออกเยอะไม่ได้ เดี๋ยวมันดูไม่ดีมันดูไม่สุภาพพี่ๆทุกคนอะต้องเก่งกว่าหนูอยู่แล้ว หลักเลยนะหนูมาฝึกเอา5 ปีนี้นะ ฝึกดูฝึกอ่าน ต้องฝึกดูด้วยนะหนูเนี่ย เชื่อไหม ฝึกดูด้วยฝึกดูจากไหนไม่บอกฝึกดูฝึกอ่านฝึกจำ ปฏิบัติฝึกออกเสียงฝึกทุกอย่างแหละ เท่าไหร่ครับป้า
เสียงดังอยู่คนเดียว160ลูก
160นะ
จ้ะ
เดี๋ยวนะ
จ้ะ เล็บสวยสีชมพูอ่ะ
เล็บสีชมพูเลยค่ะคุณป้า พอไหมนะ อีก 10 บาทเดี๋ยวโอนมาให้ได้ไหม
ขอเปล่า จ้ะไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็ได้
ได้ค่ะคุณป้า หัวเราะแบบจริงใจ หัวเราะแบบจริงใจอะดูสิวดิคะ เรื่องนี้ ลองชวนอะไรนะคะ แหมพอพูดเรื่องนี้พี่ๆก็มีความสุขกันเลย หนูเอาเป็นว่าหนูเข้าใจพี่ๆแหละ สังคมมันต้องเรียบร้อยไปหนูไปละ หนูก็มา entertain ทุกคนแค่นี้แหละ <laughs> สวัสดีค่ะ นี่ โอ้โห ทุกคนร้อนมาก
Continue their ground operation to capture Gaza's main urban center. Thick clouds of smoke could be seen as Israeli forces fire artillery shells and smoke bombs.
โอ้โห พี่ๆน้องๆทุก คน
Yolande Knell reports from Jerusalem.
Witnesses described dozens of Israeli tanks and armored vehicles pushing into the northern neighborhood of Sheikh Radwan, suggesting this could become a route for ground forces to head into the heart of Gaza.
มันร้อนมากทุก คน ฉีดน้ำ เข้าหน้าก่อนนะคะ ขออนุญาตฉีดน้ำเข้าหน้าหน่อยนะคะ
Hundreds of thousands of Palestinians
เคยอายใครเขา ไม่มี เคยอายเขาไหมกุ้งพลอย เคยแบบ อยู่ในโซเชียลแล้วมึงเคยต้องทำตัวอายเขาบ้างไหม
Gaza could be a discussing with the Trump.
ไม่มี ไม่ก็ฉีดเลยจ้ะ
An immigration judge in the U.S.
ให้น้ำมันแบบ
state of Louisiana has ordered that the pro-Palestinian activist Mahmoud Khalil be deported to Algeria or
เห็นไหมหน้าต้องมีน้ำ ครีมก็ไม่ทา
Mr. Khalil, a legal permanent resident, was detained for more than 100 days earlier this year.
เนี่ยหนูรู้เลยพี่ศิริลักษณ์เป็นคนแบบไหน พี่มัน ร้อน
Goods from his country will drive up prices
พี่สาวหนูคิดไปไกลมาก
He revealed he had no relationship with Donald Trump.
เห็นไหม คนเรามัน ต้องมี เรียบร้อยไปแล้วมันก็มีหลากหลายแบบ
President Lula said the American people would pay for the mistakes that Donald Trump was making in his relationship with Brazil, saying the tariffs were eminently
โหพี่ ถ้าไม่ฉีดนะ พี่ มันหน้าไหม้อ่ะ
and would cause US coffee and beef prices to rise.
แล้วหน้าหนูมันบาง เนาะ
The two leaders have never spoken.
เหมือนเหงื่อแตก แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย เราก็มีวิธี
Insisted the Americans didn't want
ที่ ทำให้หน้าเราไม่ต้องมาโดนแสงแดด
by helping the tariffs on social media. Mr. Lula found out from reading Brazilian newspapers.
หน้าสดแต่ก็มั่นไงคะ
From the
ไม่มั่นนะ คะ
greenhouse gas emissions by up to 70% compared to its 2005 levels over the next decade.
ใน เมื่อพี่หนุ่มสนับสนุนความมั่นของกุ้งพลอย กุ้งพลอยก็จะมั่น คือกุ้งพลอยก็เลยไม่ได้สนว่าใครจะ
The cut previously planned, though not as big as some climate scientists had asked.
ชอบไม่ชอบ ขอแค่พี่หนุ่มชอบคนเดียวก็ พอ
Target was not achievable.
ไม่ได้สนเลยใครจะชอบไม่ชอบ ความมั่น
Police in Spain say they've arrested 19 people on charges of murder and torture on board.
แต่เพียงเพราะว่าพี่หนุ่ม ชมก็ พอแล้ว
Police say about 50 of the 300 or so passengers
เขินนะ
thrown overboard as they complained about conditions, looked the wrong way at the alleged perpetrators, or were suspected of witchcraft when things went wrong.
ที่ต้องทำ แบบ <laughs> ที่ต้องพูดต้องทำแบบนี้ก็เขิน เห็นไหมคะเราจะไปแคร์คนอื่นทำไม อ่ะ
France is preparing for a day of strikes and protests that have been called to put pressure on President Macron and his new Prime Minister, Sébastien Lecornu, to reverse planned budget cuts.
แค่คนที่เราแบบ เขาชมว่าเรา มั่นเรามีความ มั่นใจแส ดงว่าความ มั่นใจของเรา อ่ะเขาชอบ
Hundreds of
ในความมั่นใจของเรา เรา ซื้อเสื้อให้วันเกิดเขาก็ใส่นะ
There'll be a fair amount of disruption on public transport.
ใส่แบบไม่เปิด
There'll be demonstrations in the big cities.
เผยอ่ะแต่ใส่ แล้วก็โชว์ให้
As every days like this, trouble also in
เราดูว่าใส่นะ เหมือนไม่ได้โชว์ให้เราดูเต็มๆ
groups
หรอกเหมือนโชว์
expected to break away from the main cortege to vandalize and attack police.
ให้พี่ๆน้องๆ ทุกคนดูว่า
The aim of the movement is to protest against
เขาใส่ นะ ดีใจแย่แล้ว
which the new Prime Minister, Sébastien Lecornu, has not entirely renounced.
ไม่ต้องการอย่างอื่นหรอก ต้องการแค่นี้แหละ
The mayor of New York City has backed calls to ban horse-drawn carriages in Central Park.
โอ้โหพี่ๆน้องๆทุก คน มันสุดจริงๆอะ
Eric Adams said stopping the practice, which has been a tourist attraction for more than 150 years, was the humane thing to do.
อะไร น่าจะดีใจ ค่ะพี่คุณอัน เราเนี่ยมี ใจเต็มที่เลยเขามีหรือเปล่า ไม่รู้แต่พอเขาใส่นะ
Supporters of the ban say the carriages endanger pedestrians and
โอ้โหเราฟินเลยอะ
the City Council.
เดี๋ยวต้องทำอะไรซื้อ
The announcement by Mr.
ให้อีกแล้วเนี่ย
Adams.
พอเขาใส่เท่านั้นแหละคุณอั๋น เรานี่คือดีใจมากเลยอะเรามั่นใจขึ้นอีกเลยอะ บางทีก็ไม่ใช่เรามั่นนะ คนที่ติดตามคลิปอะมั่นยิ่งกว่าเราอีก โอ้ยดีใจมากกว่าเราอีก เขาฟินไปด้วย กุ้งพลอยเห็นยังเห็นยัง พี่หนุ่มใส่เสื้อที่กุ้งพลอยซื้อนะ เห็นไหม อยู่กับกุ้งพลอยนี่แหละ มีอะไรให้สนุกอีกเยอะ มันจะร้อนอะไรขนาดนั้น
Saying my name between the silence till I fall apart. Did I just hear you talking? Or was that in the song? I never turned down Coldplay, but you coming
เปย์เขาบ้างเถอะ เราขโมยเงินเขามาใช้เยอะมากแล้ว เปย์เขานิดหน่อยคงไม่เป็นไรหรอก ที่ผ่านมา เราก็กดเงินเขามาไม่รู้กี่แสนเนาะ ไม่เป็นไรหรอก เขาเลยโกรธมากอะโกรธหนักอะเนาะ เป็นเรื่องปกติเลย เพราะเราก็ไม่ใช่น่ารักไง เขาพูดความจริงพี่ ตอนที่เราแก้ไขปัญหาผิดๆอะ บัตรเครดิตนะ เราก็ไปเอาของเขามากดเลยพี่ แต่ว่าที่เราจะทำงานอะไรให้เขาฟรีเนี่ย หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นเหมือนตอบแทนบุญคุณน่ะ สำหรับที่เราทำได้ในชาตินี้ เดี๋ยววันหนึ่งหนูตายแล้วพี่ เรื่องราวของชีวิตหนูก็จบไปพร้อมกุ้งพลอยนี่แหละ ถูกไหมคะ ถูกปะคะ อย่างน้อยเราสำนึกได้ว่าเราทำอะไรผิด แต่แค่ไม่ค่อยได้พูดในนี้เอง แต่สำนึกได้หมดแหละ แต่ชีวิตมันต้องมีสีสันในการเล่นต่อไปไง การเล่นเกมชีวิตมันต้องใจถึงด้วยนะ เดี๋ยวเราตายแล้วทุกอย่างก็จบแล้ว เขาบอกว่าชีวิตจริงนะกุ้งพลอยไม่ใช่เกม ก็จริงก็ใช่ แต่ชีวิตเนี้ย คุณไม่ได้เล่นเกมชีวิตหรอ ตื่นเช้ามาออกทำงานเข้าสังคม บางคนมีธุรกิจก็ต้องปรับเปลี่ยนแผนการธุรกิจเนาะ พี่แหม่มขอบคุณมากค่ะ ถูกไหมคะ ชีวิตมันก็เหมือนเกมแหละ เขายกโทษให้ ไม่รู้ ค่ะยกโทษให้ก็ได้ แต่หนูก็จะจีบต่อไปแบบตีมือหน้าด้าน เพราะเป็นคนดูฝึกมาแล้ววิชาหน้าด้านนะคะ คุณอัน เคยเจอไหมคะ ผู้หญิงใจกล้าหน้าด้านมีหนูเนี่ยละ เลยเขาจะรักเราไม่รัก ไม่ใช่ว่าวันหนึ่งหนูทำสำเร็จแล้วพี่ๆน้องไม่อยู่กับกุ้งพลอยแล้วอะ เราต้องรักษาสุขภาพนะ อยู่จนวันหนึ่งกุ้งพลอยมาประกาศว่าพี่ๆน้องทุกคนคะ จุดพลุค่ะ ได้ปั๊มเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้พี่หนุ่มได้ยินอยู่พี่หนุ่มคงว่ามึงกวนตีนชิบหายเนาะอย่างเงี้ย พี่เชื่อหนูเหอะพี่คู่ใครมันก็ไม่ฮอตเหมือนพี่คู่กับหนูหรอก เมื่อก่อนอ่ะ มันเป็นยุคทีวีอ่ะ หนูก็เข้าใจมันเป็นยุคของพี่ แต่ยุคนี้มันเป็นยุคสุ่มของโซเชียล มันเป็นยุคของหนู พี่หนูอ่ะ ไม่มีใครสนใจมากเท่ากับเราสองคนแล้ว เราสามคนลูกด้วย พี่ก็ต้องยอมหนู